ไปประมาณหนึ่งเดือน ตอนแรกเขาก็จะแตกยอดเล็กๆที่เรามาถ่ายคลิปกันไว้อะ แต่ตอนนี้ ยอดเขาจะกิ่งหนึ่งเขาจะมีห้าถึงหกยอด อ่ะเนี่ยมีห้าถึงหก กิ่ง ยอดหนึ่งอ่ะ ที่เขาแตกออก จากเมื่อก่อนเขาก็จะไม่มีไม่มียอดไม่มีอะไรที่เรามาทำคลิปไว้เขาก็พอใส่ปุ๋ยไปอาทิตย์หนึ่งเขาแตก ทีนี้เราก็โยนปุ๋ยใส่ไปเลย อ่ะใส่ไปเยอะ เสร็จแล้วเขา
ใส่ไปประมาณกี่เท่าไหร่คะต้นเนี้ยกี่โลกี่ครึ่งโลกี่ขีด
ประมาณครึ่งกิโลได้
อ๋อประมาณครึ่งโล
คือใส่เยอะเพราะว่าปุ๋ยเราเยอะ
อืม
<laughs>
ใส่ไม่ขี้เหนียว
เสร็จเสร็จแล้ว อ่ะก็จะออก ยอดเป็นยอดแก่ประมาณนี้
อืม
แล้วเรามาลุ้นต่อกันว่า เดือนห้าหน้าแล้ง ยอดที่เขาแตกเยอะๆเนี่ย เขาจะออกดอกออกช่อ ดกไหม ถ้าดก
อืม
ทุกคนต้องใช้ปุ๋ยเกษตรแปดแปดห้าซูมเพื่อความ อ่ะ อยู่ดีกินดีของเกษตรกรเรา
อืม
อ่านี่แหละ ก็ ก็มาลุ้นกันต่อนะคะ
ค่ะต้องลุ้นเพราะว่าต้นนี้นะคะที่เคยทำคลิปไปเมื่อก่อนที่บอกว่าปลูกมาห้าปี
อ่า อ่า
มันก็ไม่ออกดอกออกลูกออกผลเจ้าของเขาก็ลุ้นทีนี้พอมาใส่ปุ๋ยเราปุ๊บ แต่ละช่อเนี่ยมันออกหมดเลยนะอย่างเงี้ยมัน
มันแตกจากที่เนี่ยอย่างมันแตกสามกิ่ง
อย่างมันออกหมด อ่าแต่ ใช่แต่ตอนนี้มันโตแล้วมันยาวแล้วมันมันโตแล้วแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะออกทุกช่อเนี่ย
อ่า อ่า มันคือเนี่ย เออ
อย่างนี้ค่ะ
มีห้ากิ่ง
อ่ะอย่างเงี้ยห้ากิ่งเห็นไหม
ห้ากิ่ง
แต่ว่าแต่ก่อนเขาไม่แตกทีนี้อันเนี้ยที่เราใส่ปุ๋ยมันก็แตกออกมาใหม่อย่างนี้ค่ะ
อ่า อ่า เนี่ยห้ากิ่งสี่กิ่งทั้งนั้นแล้วทีนี้มาลุ้นกันว่าเดือนห้านาแรงลมแรงพระเจ้ามะม่วง
อืม ค่ะ
จะมีลูกดกแค่ไหน
อ่าเราต้องลุ้นกัน
ถ้าดก เราก็จะให้ทุกคน มาใช้เกษตรแปดแปดเราจะไม่มีวันจนเราจะอยู่อย่างสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์
คือลงทุนน้อยแต่ได้เยอะ
อ่า ใช่
แม้แต่ว่าเรามีที่ไม่เยอะแต่ถ้ามันให้ผลผลิตเยอะ
อ่า ใช่
มันก็เห็นเงินเหมือนกัน
ใช่ใช่
ดีกว่าเราทำเยอะแต่เราดูแลไม่ทันแล้วเราก็ขาดทุน
อ่า ใช่
แต่นี่คือเราทำน้อยเราดูดูแลไม่ไม่ไม่ลำบากด้วยอย่างนี้ค่ะ
อ่าไม่ลำบากเช้ามาเราก็ทำออกกำลังกายโอ้ยจะกลัวทำไมงูแค่เนี้ย
อืม อ่า นิดนิดหน่อยหน่อยๆเนาะแค่เดินออกมาดูแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำนิดหน่อย
อืม อ่า อ่า
แต่ว่าผลลัพธ์มันออกมาแบบนี้เลยนะคะ
อ่า
ก็เดี๋ยวเดือนไหนนะคะพี่
ประมาณอ่าเดือนเมษาเขาก็จะออกดอกแล้วมะม่วงอ่ะคือประมาณเออ
เมษา อันนี้วันที่สามสิบธันวาหกแปด เมษาก็ต้องสามสิบประมาณเมษาหกเก้า
ใช่
นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าที่ผ่านมาคือไม่เคยแตกก็แตก นะต้นเล็กไม่เคยเห็นผลอะไรเลย แต่ตอนนี้ตั้งแต่ใส่ปุ๋ยเราแตกช่อดีแล้วก็ช่อหนึ่งก็สี่กิ่งห้ากิ่งสามสี่ห้าหกกิ่งอย่างเงี้ยเนาะทีนี้ตอนต่อไปเจ้าของจะลุ้นว่าจะออกผลอย่างไรเล็กหรือใหญ่ประมาณไหนอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
จ้าจ้า
อ้าวขอบคุณคะ
ขอบ่คุณค่ะ